คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับมาติดตามโปรแกรมฟุตบอลนะครับคืนนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องบอกว่ามีฟุตบอลให้ได้ลุ้นให้ได้เลือกให้ได้เชียร์เพียบคืนวันศุกร์ไม่เหงาแล้วจริงๆก็มันไม่เหงาอยู่แล้วเพราะว่าโปรแกรมฟุตบอลตามปฏิทินของฟุตบอลยุโรปเนี่ยกลับมาแล้วนะครับเปิดฤดูกาลกันไปเรียบร้อยแล้วเล่นกันไปโอ้ สองสาม เกมแล้วนะครับเรียกว่าคึกคักแล้วแหละนะสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับมาดูตารางการแข่งขันกันหน่อย เกมกันโชเซเรียอาอิตาลีตั้งแต่ ห้าทุ่มครึ่งนะมีอูดิเนเซ่เจอกับเวเนเซียแล้วก็เวโรนาเจอกับอินเตอร์มิลานตอนตีหนึ่งสี่สิบห้ามีสองคู่สำหรับฟุตบอลอิตาลีแล้วก็มีลาลิกาสเปนนะครับมายอร์กากับเอสปันยอลแล้วก็บาเลนเซียเจอกับอาราเบสนะตีหนึ่งกับตีสามสิบห้านะครับใครที่เป็นแฟนบอลสเปนนอนดึกนะครับคืนนี้แล้วก็ตีหนึ่งครึ่งของบุนเดสลีกาเยอรมันมีหนึ่งคู่แล้วก็น่าสนใจด้วยนะครับดอร์ทมุนด์เจอกับฮอฟเฟนไฮม์นะฮะก็เดี๋ยวมาว่ากันด้วยคู่นี้ผมเล็งๆไว้ว่าจะเป็นทีเด็ดบวกสิบให้กับทุกคนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเกมลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับน้องเจอกับลียงแล้วก็บุนเดสลีกาสองเยอรมันด้วยเนิร์นแบร์กกับคาสลูแล้วก็รวมไปถึง ซานเฮาเซนนะครับเจอกับอิงโกสตัดนะก็มีเปิดด้วยแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีฟุตบอลลีกรองๆนะครับฟุตบอลลีกเล็กๆให้ได้เลือกลุ้นให้ได้เลือกเชียร์พอเป็นน้ำจิ้มเหมือนกันนะครับเอาจริงๆก็พอมันเป็นคืนวันศุกร์อ่ะมันก็จะมากันดึกหน่อยนะสำหรับฟุตบอลในแต่ละรายการนะครับก็อ่ะเลือกลุ้นเลือกเชียร์กันได้นะตามโปรแกรมเลยนี่ก็เปิดให้ดูนะฮะทุกคนหรือเพื่อนๆถ้าใกล้ๆเวลาเตะลองเช็คโปรแกรมกันดูแล้วค่อยไปเลือกลุ้นเลือกเชียร์ตอนที่เกมใกล้จะเล่นก็ได้จะได้เช็คตัวเช็ค ด้วยว่าใครลงใครไม่ลงตัวผู้เล่นเป็นยังไงนะครับ ทีนี้นะครับทีเด็ดบวกสิบอย่างที่ผมเกริ่นๆไปนะครับว่าผมเล็งไปที่เกมบุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างดอร์ทมุนด์เจอกับฮอฟเฟนไฮม์ก็มาดูคู่นี้กันเลยก็แล้วกันนะฮะซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะครับทุกคนอ่ะอยู่ไหนเนี่ย นี่คู่นี้ครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเจอกับฮอฟเฟนไฮม์เล่นในบ้านสำหรับดอร์ทมุนด์นะตีหนึ่งครึ่งเวลาคิกออฟนะครับ เรทเปิดมาน่าสนใจมากนะครับมีอยู่สี่เรทด้วยกันดอร์ทมุนด์เหนือกว่าหมดเลยนะครับต่อหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งอันนี้โอ้ต้องลุ้นเม็ดสองถึงจะได้เฮนะครับแล้วก็มีบังคับสองประตูอย่างลูกครึ่งด้วยนะครับก็อันนี้ได้เฮเต็มนะสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะทุกคนก็ยังมีหนึ่งประตูด้วยที่ดอร์ทมุนด์เหนือกว่านี่ครับหนึ่งประตูนะฮะอันนี้ถ้ายิงหนึ่งประตูก็เชียร์ฟรีไปแต่ก็ลุ้นเม็ดสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรทโอ้โหอันนี้แพงมาก หนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับยิงสองประตูยังเฮไม่สุดเลยแต่ว่าจ่ายเต็มนะเรทเนี้ย นะจ่ายเต็มเลยนะฮะ อ่ะนั่นก็คือเรทที่เปิดมาดอร์ทมุนด์เหนือกว่าชัดเจนครับทีนี้มาดูสกอร์โอเวอร์หน่อยเกมนี้เปิดออกมามี สามลูกครึ่งควบสี่นะทุกคนเขาคิดว่าจะยิงกันเยอะใช่ไหมนะคู่นี้นะครับแต่เลยจ่ายจะจ่ายดีนะจ่ายเต็มนะครับมันก็ผมว่าก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเปิดมาค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็มีเรทสามลูกครึ่งนะสกอร์โอเวอร์มีเรทสี่ลูกด้วยนะที่เปิดมาแล้วก็เรทสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวต้องไปดู head to head คู่นี้เวลามันเจอกันมันยิงกันเยอะหรือเปล่าทำไมเปิดสกอร์ over นี่มันเยอะมากนะสูงจริงๆนะฮะ แล้วก็เชียร์ดอร์ทมุนด์ชนะนะครับจ่าย หนึ่งจุดสี่หก เชียร์ฮอฟเฟนไฮม์ชนะจ่าย ห้าจุดแปดศูนย์ แล้วก็ มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ สี่จุดแปดศูนย์ แล้วก็ตรงนี้สกอร์เลขคี่เลขคู่ก็เปิดมาเป็นน้ำจิ้มให้ทุกคนได้เป็นทางเลือกด้วยนะครับอ่ะทีนี้มาดูครึ่งแรกทุกคนครึ่งแรกก็เปิดให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยต่อครึ่งลูกนะบังคับชนะครึ่งแรกนะสี่สิบห้านาทีนะครับ rate จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะเชียร์หนึ่งร้อยได้แปดสิบเก้าแล้วก็ rate ครึ่งควบลูกด้วยอันนี้จ่ายเต็มนะครับครึ่งควบลูกนี่จ่ายเต็มแต่ว่าถ้าชนะประตูเดียวก็ได้แค่ครึ่งเดียวนะได้ไม่เต็มนะครับแต่ว่าถ้ายิงสองประตูก็ได้เฮเต็มๆเลยเชียร์เท่าไหร่ได้เท่านั้น แล้วก็ตรงนี้นะครับ rate ต่อปอสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับในครึ่งแรกนะก็เปิดออกมาด้วยนะครับต่อเสมอควบครึ่งอ่ะสกอร์ over ครึ่งแรกมีหนึ่งลูกครึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งแล้วก็หนึ่งลูกครึ่งควบสองนะเปิดให้เป็นทางเลือกให้กับทุกคนนะครับแต่ว่าเหตุมันจะต้องเกิดในครึ่งแรกอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองคิดลองวิเคราะห์ดีๆว่าจะมากันหรือเปล่านะ แล้วก็ rate ตรงนี้นะครับเชียร์ดอร์ทมุนด์ชนะครึ่งแรกเนี่ยจ่าย หนึ่งจุดแปดแปด ถ้าเชียร์ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยจ่าย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็มุมเสมอเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสอง นะครับทุกคน นี่คือ rate ที่เปิดให้ได้เลือกลุ้นกันนะครับทีนี้มาดูตรงนี้ครับ มาดู Soccerway หน่อยแล้วกันนะฮะดูผลงานอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อดอร์ทมุนด์ลงเล่นไปแล้วสองเกมก็คือพวกเขาเปิดฤดูกาลด้วยการชนะ อ่าแฟรงก์เฟิร์ต ห้าสอง ถล่มเลยนะครับแล้วก็มาเล่นเกมซูเปอร์คัพแพ้บาเยิร์นมิวนิก หนึ่งสาม แล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปแพ้ไฟบวกหนึ่งประตูต่อสองในการออกไปเยือนนะเกมลีกนะครับก็แหมดูจะเสียแรงวัดพอสมควรนะฮะส่วนทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์น่าสนใจมากนะเล่นมาสองเกมมีชนะ เอาส์บวก สี่ศูนย์ โอ้ฟอร์มดีครับแล้วก็ล่าสุดเสมอกับยูเนียนเบอร์ลิน สองสอง โอ้เกมนี้ไม่เยือนดอร์ทมุนด์ก็น่าสนใจนะครับ อ่ะแล้วก็ดูตรงนี้ครับ head to head หน่อยแล้วกันนะครับอย่างที่ผมบอกว่าทำไมสกอร์ over มันเปิดมาเยอะจังนะฮะดูว่าคู่นี้เวลาเจอกันเป็นยังไง โอ้ก็ยิงกันเยอะพอสมควรนะ อย่างล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ในบ้านดอร์ทมุนด์เสมอ สองสอง นะครับแต่ว่าเล่นที่บ้านฮอฟเฟนไฮม์ดอร์ทมุนด์บุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก่อนหน้านั้นก็มียิงกันเนี่ยโอ้เกินสามประตูทั้งนั้นเลยนะ เออก็น่าสนใจนะครับเป็นเป็นสองทีมที่เจอกันแล้วก็ยิงเยอะนะครับ อ่ะแต่ว่าจากสถานการณ์นะครับทุกคนดอร์ทมุนด์แพ้มานะครับฮอฟเฟนไฮม์จริงๆแล้วผมว่าเกมเยือนของเขาเนี่ยก็อาจจะยังฝากผีฝากไข้ไม่ได้หรอกนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีความ ลังเลตรงที่ว่าเอ๊ะไอ้ลูกครึ่งหรือว่าลูกควบลูกครึ่งเนี่ยมันดูแพงไปหรือเปล่าเออมันจะมีความลังเลตรงนี้แต่ผมบอกเลยว่าไม่แพงครับไม่แพงแน่นอนนะครับโดยเฉพาะกับ rate ลูกครึ่งเนี่ยผมว่าน่าลุ้นมากนะครับการลุ้นเม็ดสองแล้วได้เต็มแบบเนี้ยเพราะว่าเขาจ่ายเต็มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมว่าดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านแพ้มาเกมที่แล้วเกมนี้ต้องการที่จะเรียกศรัทธาเรียกความมั่นใจแล้วก็องค์ประกอบอะไรต่างๆตัวผู้เล่นดูยังไงก็เหนือกว่าฮอฟเฟนไฮม์อยู่แล้วนะครับ rate บังคับให้ยิงเม็ดสองแบบนี้ผมเชื่อมั่นว่าดอร์ทมุนด์ทำได้แล้วก็ไม่ต้องลังเลแหละครับคืนนี้ให้เชียร์ดอร์ทมุนด์นะครับจะเป็นทีเด็ดบวกสิบให้กับทุกคนครับ และอย่าลืมนะฮะทุกคนบอกกันตลอดว่าลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ